สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยครับ ประเด็นคอมเมนต์ในคลิปนี้แอดก็เอามาจาก Account IG ที่ชื่อว่า Bravetheworld ที่ส่วนใหญ่ก็โพสต์คลิปเกี่ยวกับมวยไทยนะครับ และก็มีคลิปคลิปหนึ่งครับที่ถูกโพสต์ โดยมีแคปชั่นในวิดีโอว่า มวยไทยในประเทศไทยอาศัยอยู่ทุกที่ ที่บ้าน บนถนน ในสนามกีฬา ในบาร์ ในตลาด ในผู้คน ในวัฒนธรรม โดยภาพที่ปรากฏในวิดีโอสั้นๆนี้นะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของคนไทยกับมวยไทยเรานี่แหละครับ ที่พวกเราชาวไทยคุ้นชินกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับ อย่างเช่นภาพการรับชมการถ่ายทอดสดมวยไทยตามบ้านเรือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนเล็กชุมชนใหญ่นะครับ มีสินค้ามากมายเกี่ยวกับมวยไทยที่วางจำหน่ายกันเยอะแยะเต็มไปหมดครับ รวมถึงการจัดแสดงศิลปะมวยไทยตามงานอีเวนต์ต่างๆ ที่พวกเรามักจะเห็นกันอยู่เสมอนะครับ โดยเฉพาะอีเวนต์ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม และอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวไทยเรานี่เองแหละครับ ที่ไม่ว่าจะเคยไปยิมซ้อมมวยไทยหรือไม่ แต่ทุกคนก็จะรู้จักคำว่ามวยไทยครับ ซึ่งจากคลิปวิดีโอสั้นๆนี้นะครับ มีคอมเมนต์ชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์กันพอสมควรเลยนะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา ก็อยากจะมาฝึกซ้อมมวยไทยในประเทศไทย บางก็บอกอีกว่ามวยไทยคือวัฒนธรรมของคนไทยครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของพวกเขากันหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนแรกนะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เพราะพวกเขาตระหนักถึงศักยภาพในท้องถิ่นของตนเอง ในเม็กซิโกการชกมวยจึงควรเป็นแบบนี้บ้าง จากคอมเมนต์นี้นะครับ มีคอมเมนต์ตอบกลับ 3 คอมเมนต์ด้วยกัน คอมเมนต์แรกนะครับ เขาบอกว่า เห็นด้วยกับสิ่งนี้อย่างยิ่ง คอมเมนต์ตอบกลับคนที่ 2 บอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือมวยไม่ได้มาจากประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะ คอมเมนต์ตอบกลับของคนที่ 3 นะครับ เขาคอมเมนต์ว่า แต่มันจะพัฒนาได้ดีมากในเม็กซิโก สมมุติว่าเรามีความปรารถนาในสายเลือดที่จะทำมัน แต่ก็นั่นแหละมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมวย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ น่าจะเป็นชาวอาร์เจนตินานะครับ เขาคอมเมนต์ว่า ก็เหมือนกับฟุตบอลในอาร์เจนตินา เด็กๆใช้เวลาแข่งขันโดยทั่วไป มีการต่อสู้กัน มันไม่ได้เลวร้าย แต่เป็นเพียงการฝึกซ้อม คอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนต่อมานะครับ เขาคอมเมนต์ว่า ฉันเป็นนักมวย แต่ความฝันของฉันคือการได้ไปฝึกที่นั่นสักวันหนึ่งและได้ชกมวยไทยอย่างมืออาชีพ ซึ่งก็มีในคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า มันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เขาได้คอมเมนต์ว่า ฉันอยากเรียนมวยไทย ฉันรู้สึกว่าศิลปะผูกพันกับจิตวิญญาณมาก ฉันไม่รู้ว่าทำไม ซึ่งก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า มวยไทยฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทยและศาสนาพุทธ บางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกอย่างนั้น คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า คุณสามารถคาดหวังความสำเร็จได้จากผู้คนที่เปลี่ยนการต่อสู้ดิ้นรนเป็นวิถีชีวิต แท้จริงแล้วไม่มีใครมีศัตรูเลย คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เขากล่าวสั้นๆเอาไว้ว่า สักวันเราจะไปที่นั่น คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ มันสวยงามที่พวกเขาส่งเสริมการต่อสู้ ไม่ใช่ความรุนแรง แต่เปลี่ยนมันเป็นวิถีชีวิตและสิ่งที่เป็นอยู่ ศิลปะการต่อสู้ที่สวยงาม ดังนั้นในเม็กซิโกควรมีอะไรแบบนี้บ้างนะ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาคอมเมนต์ว่า มวยไทยสวยงาม คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ฉันเป็นคนบราซิล และฉันภูมิใจมาก แต่ฉันสามารถที่จะเลือกเกิดใหม่ได้หรือไม่ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันเหมือนกับการชกมวยและมวยปล้ำในเม็กซิโก คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาได้คอมเมนต์ว่า เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งจากวัฒนธรรมของพวกเขาที่ถือกำเนิดมาจากมวยไทย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ผู้คนคือนักรบ มันดูสวยงามมากที่พวกเขารักษาสืบทอดและส่งเสริมวัฒนธรรมของพวกเขา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า แต่ละประเทศมีวัฒนธรรมของตัวเอง ที่นี่ในเม็กซิโก ฉันรู้ดีว่าฉันชอบดูมวยมาก แต่แม้ว่าฉันจะชอบดูมวยไทยมากแค่ไหน พวกเขาก็ไม่มีการถ่ายทอดสดที่นี่ คอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนต่อมานะครับ คนนี้คอมเมนต์ไว้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียว เขาคอมเมนต์ว่า ทีนี้ลองจินตนาการดูว่าคาโปเอรามีจุดแข็งแบบเดียวกันในบราซิลหรือไม่ ในละแวกบ้านของฉัน มีสถานที่สอนมวยไทยหลายแห่ง ปัจจุบันคาโปเอราหาได้ยาก ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเรื่องของการเมือง ประเทศไทยเข้าใจดีว่ามวยไทย หรือมวยโบราณ เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศ และผู้ปกครองทุกภาคส่วนได้สนับสนุนศิลปะการต่อสู้และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่เพียงส่งเสริมมวยไทยหรือมวยโบราณ เพื่อใช้ดึงดูดนักท่องเที่ยวและขับเคลื่อนเมืองหลวงของประเทศเพียงอย่างเดียว จากคอมเมนต์นี้เองก็มี2คอมเมนต์นะครับ มาตอบกลับเอาไว้ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่า ใช่ มวยไทยมีความสำคัญมากในวัฒนธรรมไทย และพวกเขาตระหนักดีว่าคนอื่นๆในโลกก็ชอบมวยไทยเช่นกัน อย่างที่คุณบอกคนไทยใส่ใจทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง แม้แต่ความปลอดภัยของประเทศ ความเป็นมิตร ยิม โรงแรม การบริการ และยังเปิดโอกาสให้นักสู้ต่างชาติเข้ามาแข่งขันในประเทศไทยด้วย คอมเมนต์ตอบกลับของคนที่2นะครับ เขาคอมเมนต์ว่า ยิวยิตสูเป็นศิลปะการต่อสู้แบบบราซิล และคุณจะพบสถาบันของยิวยิตสูได้ทุกที่ในบราซิล คาโปเอราไม่ได้สร้างมูลค่ามากในเชิงพาณิชย์ เพราะมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ในสถานการณ์จริง แต่ฉันตระหนักถึงความสำคัญทางวัฒนธรรมของมัน คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า ฉันต้องการทำเช่นเดียวกันในอาร์เจนตินา แต่ที่นี่คุณต้องจ่ายเงิน 2 เท่าบนแพลตฟอร์มที่ต่างกัน เพื่อดูการแข่งขันทางทีวี คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มวยไทยเป็นวัฒนธรรมทั่วไปที่นั่น ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มันเป็นเรื่องจริง ทุกคืนการต่อสู้จะเกิดขึ้นทางทีวีถ่ายทอดสด คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า ฉันอยากไปที่ประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า ช่างเป็นความสุขอย่างยิ่งที่ได้ใช้ชีวิตแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่นั่น คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คนนี้น่าจะเคยมาประเทศไทยแล้วนะครับ เขาคอมเมนต์ว่า ฉันคิดถึงประเทศไทยมาก และคอมเมนต์ชาวต่างชาติคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ว่า ฉันหวังว่าการชกมวยจะเป็นแบบนี้ในเม็กซิโก แต่พวกเขาชอบฟุตบอล โดยที่เราไม่เคยชนะอะไรเลย ครับ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่แอดได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ